ในขณะเดียวกันนะครับหันมามองทางฝั่งชาติยุโรปกันบ้างนะครับชาติยุโรปตอนนี้ที่ได้ว่ามีกิจกรรมสร้างความฮือฮาได้ตลอดนั่นก็คือฝรั่งเศสซึ่งล่าสุดนะครับเอ็มมานูเอล มาครงก็ได้มีการประกาศว่า ฝรั่งเศสจะมีการจัดส่งเครื่องบินมิราจ 2000-5 ไปยังยูเครนจำนวน 40 ลำภายในสิ้นปีนี้นะครับซึ่งแถลงการของมาครงนั้นก็กล่าวพร้อมกับการว่าประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงแห่งฝรั่งเศสเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะจัดตั้งกองพลน้อยฝรั่งเศสที่ประกอบด้วยทหารในยูเครนเขากล่าวถึงเรื่องนี้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 6 ที่ผ่านมา เขาบอกว่าเขาต้องการจัดตั้งกองพลน้อยฝรั่งเศสซึ่งประกอบไปด้วยทหารที่ได้รับการฝึกฝนและติดอาวุธโดยฝรั่งเศสในยูเครน ภารกิจสำคัญก็คือการฝึกทหารยูเครน 4,500 นายจัดเตรียมอุปกรณ์ให้พวกเขาสอนให้พวกเขาปกป้องดินแดนของตนเองและจัดตั้งกองพลน้อยฝรั่งเศส มาครงกล่าวว่าประธานาธิบดียูเครนและรัฐมนตรีกลาโหมของยูเครนนั้นเรียกร้องให้พันธมิตรทั้งหมดฝึกทหารให้เร็วขึ้นเราต้องถามตัวเองว่านี่เป็นปัจจัยที่ทำให้มันบานปลายหรือไม่คำตอบก็คือไม่ซึ่งมาครงกล่าวไว้แบบนั้นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับมันก็มีรายงานข่าวจากทางรอยเตอร์เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมว่านะครับฝรั่งเศสนั้นอาจจะส่งครูฝึกทหารไปยังยูเครนเร็วๆนี้แม้จะมีความกังวลจากชาติพันธมิตรบางส่วนและการวิพากษ์วิจารณ์จากรัสเซียก็ตามซึ่งเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับมาครงก็ประกาศว่าในสัปดาห์ข้างหน้านั้นเขาจะนำเสนอแผนอย่างเป็นทางการสำหรับความเป็นไปได้ในการส่งครูฝึกทหารฝรั่งเศสไปประจำการในยูเครน และเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพยูเครน เขาก็ได้กล่าวว่าหลังจากที่มีการสนทนากับรัฐมนตรีกระทรวงทหารกองทัพของฝรั่งเศสซึ่งก็มีการประกาศว่าฝรั่งเศสนั้นพร้อมที่จะส่งผู้สอนไปยังยูเครนเพื่อฝึกอบรมทหารยูเครนซึ่งเซเลนสกี้ก็ยังได้แสดงความหวังว่าประเทศอื่นๆนั้นก็จะเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยซึ่งกระทรวงกลาโหมของยูเครนระบุในภายหลังว่าการหารือในเรื่องนี้ยังคงดำเนินต่อไปและขณะนี้นั้นยูเครนกำลังเตรียมเอกสารเพื่อให้ไม่ให้เสียเวลาในการตกลงประเด็นทางราชการเพื่อที่จะทำให้การตัดสินใจได้รวดเร็วยิ่งขึ้นขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมของฝรั่งเศสก็บอกกับรอยเตอร์นะครับว่าการส่งผู้สอนไปยังยูเครนนั้นอยู่ระหว่างการหารือกันตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆฝรั่งเศสต้องการสร้างพันธมิตรโดยการส่งผู้สอนไปยังยูเครนฝรั่งเศสไม่ได้ทำสงครามกับรัสเซียและไม่แสวงหาการยกระดับการทำสงครามแต่ต้องการสนับสนุนยูเครนในการป้องกันประเทศปารีสวางแผนที่จะสร้างพันธมิตรที่พร้อมจะส่งผู้สอนไปยังยูเครนซึ่งมาครงได้กล่าวเรื่องนี้เมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาระหว่างการแถลงข่าวร่วมกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนที่กรุงปารีสซึ่งเขาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า เราไม่ได้ทำสงครามกับรัสเซีย และเราไม่ต้องการให้เกิดการบานปลาย แต่เราต้องการทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อช่วยให้ยูเครนต่อต้านการรุกรานของรัสเซีย เมื่อยูเครนขอให้เราฝึกทหารที่ระดมกำลังอยู่ในดินแดนอธิปไตยของตน นี่ก็เป็นการบานปลายหรือไม่ ณ ที่นี้ไม่ใช่การส่งทหารยุโรปหรือพันธมิตรไปแนวหน้า เหตุใดเราจึงต้องเชื่อฟังรัสเซีย ซึ่งเราสามารถตัดสินใจได้ว่าเราควรจะทำอย่างไร ฝรั่งเศสไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เรียกว่าเส้นแดงของเครมลิน เราต้องการจัดตั้งแนวร่วมผู้สอนซึ่งพันธมิตรหลายรายได้ตกลงกันในเรื่องนี้แล้ว มาครงยังบอกอีกว่าด้วยความเคารพต่อพวกเขา ฉันไม่สามารถบอกคุณได้ในขณะนี้ว่าฝรั่งเศสจะทำ แต่เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะไม่อยู่คนเดียว เราจะใช้เวลาในวันถัดไปเพื่อจัดตั้งแนวร่วมให้กว้างที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อตอบสนองต่อคำร้องขอของยูเครน ภายใต้กรอบทำงานเดียวกันที่ผมเพิ่งพูดถึง